ตัวจริงเรื่องเมทัลชีทเพราะเขาเปิดมามากกว่า
ครับ
10 ปี มีประสบการณ์มากมาย
ครับ
ซึ่งก็แปลว่าคุณผู้ชมที่มองหาเมทัลชีทอยู่
ครับ
ออกจากโรงงานนี้ไปได้คุณภาพแน่นอนอย่างนี้เนี่ย
รับประกันได้แน่นอน
ลอนค่อนข้างดีแข็งแรงแล้วก็ทนทาน
ครับ
PU ก็เป็นเกรดที่ผมยอมรับได้ในเรื่องการกันความร้อนและอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ
ครับ อือฮึ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Room Maker
ครับผมวันนี้เราพามาอยู่กันที่
แสงไทยเมทัลชีท
บางเลนนะครับนครปฐมผมจะพามาดูเมทัลชีทนอกจากหลังคาแล้วเนี่ยเรากำลังมองไปถึงพวกงานทำ
ครับ
siding facade
โอ
ซึ่ง้มันจะเป็นอะไรที่ไม่จำกัดดีไซน์เราอยู่ในแบบเดิมแล้ว
ต้องยอมรับว่าแบบนี้การใช้งานหลังคา มันก็แน่นอนว่ามันต้องการหลังคาที่แข็งแรง
ครับ
ทนทานทนแดดทนฝนทน UV
ไม่รั่ว
เราก็เลยนึกถึงเมทัลชีทกันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวนี้เมทัลชีทเนี่ยมันก็สามารถทำหลังคาได้ แต่แน่นอนเราโพสต์ไปในเพจเรา ก็จะมีบางคอมเมนต์ที่ก็ยังบอกว่ามันก็จะมีความร้อนนะเมทัลชีทเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของเสียงรบกวนนะเมทัลชีทเนี่ย
ครับ ครับ อะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยคิดว่าไม่ดีเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิมพัฒนาขึ้นจนวันนี้มันแก้ไขทุกอย่างแทบจะหมดสิ้นแล้ว
แสงไทยเมทัลชีทผมทำการบ้านมาเขามีสโลแกนว่าตัวจริงเรื่องเมทัลชีทเพราะเขาเปิดมามากกว่า
ครับ ครับ ครับ
10 ปี มีประสบการณ์มากมาย
ครับ
มีสาขาเยอะแยะทั่วประเทศไทยกว่า 17 สาขา
เขาพูดว่าไงสโลแกนเขาพูดว่า
มีความน่าเชื่อถือคือจริงๆอ่ะมันคือโลหะที่เป็นเหล็กกล้า
ครับ
แล้วก็เอามารีดแบน แล้วก็เอามาเคลือบสารอะไรต่างๆ เพื่อช่วยยืดสภาพของเหล็กอ่ะให้ไม่เป็นสนิมให้ไม่บิดงอได้ง่าย
ใช่ ใช่ ใช่
แต่เราต้องบอกว่าวันนี้นะครับเราอยู่กับตัวจริงเรื่องเมทัลชีทอย่างเงี้ยอ่ะเราก็จะได้พาไปดูว่าตัวจริงเรื่องเมทัลชีทเขามีเรื่องอะไรจะมาแนะนำ
ถูกต้อง
The Roommaker บ้างครับไป เอาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เราขอบอกเลยว่าให้คุณลืมภาพเมทัลชีทเดิมๆไปก่อน ก่อนคุณจะเปลี่ยนความคิดเนี่ยคุณก็ต้องมารู้จักกับแสงไทยเมทัลชีทนะครับเราต้องพามารู้จักก่อนว่าที่แสงไทยเมทัลชีทเนี่ยเขาก็จะมีตัวเหมือนโชว์รูมเป็น showcase
ใช่ อ่ะ ใช่
มาเลือกตัวอย่างมาเลือกรูปแบบลอนมาเลือกพวกวัสดุฉนวนต่างๆจบงานยังไง
ก่อนที่จะไปดูรูปแบบรอนพาไปดูเรื่องของคุณสมบัติก่อน นะครับเพราะว่ามันมีการที่ใช้พวก PU เนี่ย
ใช่
เสริมเข้าไปมันคือคุณสมบัติวัสดุซึ่งแต่เดิมอะเมทัลชีทเนี่ยมันก็จะเป็นแผ่นซึ่งอันนี้เรารู้อยู่แล้วร้อนดัง
ครับ ของแสงไทยเมทัลชีทเนี่ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกหลากหลายและหนึ่งในเมทัลชีทในนวัตกรรมเรือธงในสมัยนี้ชื่อว่า ST-25-750 นะครับหรือเราจะเรียกเมทัลชีทบุ PU โฟม
PU ใช่ก็คือ PU เนี่ยเป็นฉนวนที่ช่วยในเรื่องของการกันเสียงกัน
ตรงนี้ กันความร้อน
ความร้อนไปในตัวด้วยนะครับมันก็จะเป็นแบบเวลาคุณซื้อไปใช้เนี่ยแพ็กเกจก็จะมาเป็นแบบนี้เลย
เมทัลชีทเนี่ยก็คือเป็นเหล็กช่วยในเรื่องของความแข็งแรง PU โฟมช่วยในเรื่องของการลดความร้อนลดเสียงต่างๆ
ครับ
ด้านหลังสามารถจบความเรียบร้อยด้วยตัว PVC ได้ ซึ่ง PVC นี้ มีให้เลือกหลากหลายสีก็เรียบร้อยขึ้น มันก็จะได้หลังคาที่มีความเรียบมากขึ้นนะ
ตัว 750 ม้วนที่มาเนี่ยมันเป็นหน้ากว้างอยู่
750นี่
75 ส่วนความยาวเขาก็จะตัดตามหลังคาลดรอยต่อเพื่อที่จะทำให้โอกาสในการรั่วซึมนั้นมันเกิดขึ้นได้ยาก
แล้วโค้ดสุดท้ายคือ PU ก็คือเป็นรุ่นพิเศษก็คือรุ่นนี้
มีการกรุ PU สมมุติถ้าเกิดคุณมี budget ในการทำคุณก็สามารถที่จะคุยกับเขาในเรื่องของการเพิ่มตัว PU ให้มันหนาขึ้นครับมันก็จะช่วยเป็นฉนวนซับไปในตัวได้อีกแล้วก็กันเสียงไปได้อีก
ครับอะไรต่างๆครับ พอมาเป็น PU แถมปิดทับด้วย PVC ที่เป็นพลาสติกไปอีก
อ่าฮะ
มันก็จะยิ่งช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนาน คุณผู้ชมสามารถเลือก option ตาม budget ได้ว่าคุณจะเอาขนาดความหนาของฉนวน PU เนี่ยที่ 25 มิลลิเมตรหรือจะหนาขึ้นไปอีกอยู่ที่ 50 มิลลิเมตรซึ่งแปลว่ายิ่งหนาก็ยิ่งกันความร้อนได้ดีขึ้นเรื่องกันเสียงก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ใช่หรือจะเพิ่ม
การติดฉนวน PU นี้ก็ช่วยซับเสียงมากขึ้นได้นะครับ เฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ประมาณ 20-40 เดซิเบล
ครับต้อง
แล้วคุณก็จะได้หลีกหนีเรื่องปัญหาทั้งความร้อนและเรื่องเสียงรบกวนไปได้แล้วหวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะได้คำตอบในใจไปเลยนะครับ
ใช่ ครับ
เดี๋ยวนี้เมทัลชีทเขาพัฒนาไปไกลแล้ว
นวัตกรรมเขาไปถึงไหนแล้วครับ
ใช่นะครับการความร้อนกันเสียงอะไรต่างๆ แล้วก็นี่แถมมีเรื่องของการจบความเรียบร้อยมาด้วย
อ่าฮะ
มันช่วยเราในเรื่องของการแต่งบ้านได้ยังไงบ้าง
คือบางทีเนี่ยเราสามารถไปใช้กับงานอะไรที่เราไม่อยากปิดฝ้าอยากโชว์ได้เลยเนี่ย
โอเค
อย่างเงี้ยอย่างตัวอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย
แล้วก็โชว์ไปเลย
มันสามารถจะปิดมาเป็นสีอะไรก็ได้เป็นลายไม้เป็นอะไรก็ได้ครับ
มันจะไม่เสียพื้นที่ใต้หลังคาด้วย
ถูกต้อง
บ้านเราก็จะดูโปร่งดูสูงขึ้น
ก็เขาสามารถพิมพ์ลายวัสดุที่มันน่าสนใจอย่างตัวนี้จะเป็นลายสนิมซึ่งเวลาเราทำงานดีไซน์ที่เป็นพวกคาเฟ่หรือเป็นอะไรที่อยากได้ loft ดิบๆอย่างเงี้ยผมว่ามันเหมาะกับการที่ใช้วัสดุที่เป็นพวกเมทัลชีทพวกเนี้ยพิมพ์พวกลอนที่สวยงามแล้วก็มาใช้เป็น
ครับ
facade หรืองาน siding ได้เลย
วัสดุของเหล็กกล้าทำร้อนได้มีความแข็งแรงนะอันนี้คือแข็งแรงไปเลยเรียกได้ว่าใช้งาน outdoor ได้งานตกแต่งภายนอกนะครับ
ใช่ใช่ใช่ภายนอกภายในได้หมด
ก็จะได้ลายไม้ที่สวยงามคุณไปเลือกตามความชอบเอา
มันเป็นวิธีการติดตั้งแบบ snap lock ก็คือการซ่อนตัวลอนไว้ข้างหลังนี้มันจะเป็นหัวสกรูอย่างเงี้ยครับ
ครับ ยิ่งคุณเลือกที่มีหน้ากว้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะระบายน้ำได้ดีประมาณนั้น
ระบายได้ดี ใช่พวกนี้ก็จะเหมาะกับงานหลังคา
จริงๆสีสันเรามาโชว์ให้ดูเนาะที่นี่ก็มีให้เลือกอย่างครบตอบโจทย์แสงไทยเมทัลชีทตัวจริงเรื่องเมทัลชีทเนี่ยนะครับเขาก็มีหลากหลายแบรนด์ที่จะนำมาขายควบคู่กันถ้าพูดถึงแสงไทยเมทัลชีทเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านเมทัลชีทไอ้คำว่าเมทัลชีทเดี๋ยวนี้สามารถทำได้ครบวงจรเนี่ยมันช่วยเพื่อนๆในการทำบ้านทำโรงงานทำโกดังทำร้านค้าได้อย่างดีเลยเขามีวัสดุเมทัลชีทให้เลือก
ครับ ใช่ อ่ะฮะ
มีรุ่นให้เลือกให้คำปรึกษา
ใช่
มาดูแบบให้การขนส่งมีช่างไปติดตั้งให้ดูแลหลังการขายก็มีเรียกว่าแสงไทยเมทัลชีทครบวงจรนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นลอนอีกแบบหนึ่งแต่พวกเนี้ยมีสีสันขนาดนี้แล้วก็คือจะเอาไว้ใช้สำหรับพวกงานตกแต่งภายในผมว่าเวลาด้านๆแบบเนี้ยมันดูคมแล้วก็เรียบร้อยดีอันนี้มันจะเป็นการรีดลอนแบบหนาขึ้นนิดนึงพวกเนี้ยคือเวลาคุณดูความรู้สึกมันคือมันอาจจะต้องเลือกใช้เหล็กที่เขาบอกมันจะหนาขึ้นกว่าเดิมพวกนี้ก็ปรึกษาได้
นี่ ครับ ไหนๆวันนี้เรามาเจาะลึกเกี่ยวกับเมทัลชีทเนาะเราพาไปดูโรงงานของแสงไทยเมทัลชีทกันดีกว่าว่าทีมงานที่จะให้ความรู้เราเนี่ยเขาจะแนะนำเราเรื่องอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราจะพาเข้าไปดูโรงงานกันนำทัพโดยพี่เค
ครับ ไปเข้าไปเลย
จากแสงไทยเมทัลชีทสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ปกติโรงงานของแสงไทยเมทัลชีทเนี่ยมีมาตรฐานในด้านไหนบ้างครับ
ครับ ก็จะได้รับมาตรฐาน ISO 9001 ก็จะเป็นมาตรฐานรองรับเกี่ยวกับการผลิต
ซึ่งก็แปลว่าคุณผู้ชมที่มองหาเมทัลชีทอยู่
ครับ
ออกจากโรงงานนี้ไปได้คุณภาพแน่นอน
รับประกันได้แน่นอน
ต่อมานะครับตอนนี้ม้วนนี่คือม้วนอะไร
ครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะเรียกกันโดยทั่วไปว่าเป็นม้วนคอย
ม้วนคอย
คือปกติโดยที่มันจะมาเป็นม้วนแบบนี้แล้วก็ดูเป็นตัวแผ่นเรียบ
อ๋อ
ก่อนที่จะนำมาขึ้นรูป
แต่เวลาที่เขาแพ็คส่งขึ้นมามาถึงโรงงานเขาจะมันเป็นแบบนี้
ใช่ครับก็จะมาเป็นในลักษณะนี้ ตัวต่อมาที่จะพามาดูก่อนที่จะมาเป็นรูปลอนนี้
มันเป็นแผ่นเรียบมาก่อน
มันเป็นแผ่นเรียบมาก่อน แล้วก็ถูกวิ่งผ่านเครื่องรีดเครื่องจักรของเราเนี่ยแล้วก็ถึงจะออกมาเป็นรูปลอนนี้
ซึ่งอันนี้จะเป็นแผ่นจบที่ทำออกมา
ใช่ครับ
ลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้
ออกมาหน้าตาแบบนี้เตรียมส่งลูกค้า
ซึ่งการที่มาโรงงานเนี่ยทำให้เราเห็นได้ว่าอ๋อทำไมเครื่องจักรมันต้องมีความยาว
ครับ
เพราะว่าบางทีเราสั่งเมทัลชีทมีความยาว 6 เมตร 10 เมตร อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวแม่แบบขึ้นอยู่กับเครื่องจักรถ้าตัวเครื่องจักรไม่พร้อมก็กำลังผลิตก็ไม่ได้ยาวไม่ได้ไหวนั่นแหละคือแบบเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับหลังคาผม
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้จะเอาไปทำผนัง
ครับ
หรือไปทำเป็นฝ้า
ตัวนี้อาจจะเอาไปทำเป็นงานผนังตกแต่ง หรือพื้นที่ที่ค่อนข้างแบบโหดร้ายหน่อยอะร้อนจัดหน่อยโดนความชื้นเยอะหน่อยมาถึงโซน เครื่องจักรและ
ตัวนี้จะเป็นโซนพับครอบหรือ flashing
flashing เนี่ยก็คือตัวที่ไปยึดติดกับตัวของโครงสร้าง
ใช่ครับ
บ้านเพื่อนๆ
จะเป็นตัวเก็บรายละเอียด
ฮะ
หลังจากที่แผ่นหลังคาหรือแผ่นผนัง
ครับ
ทำการยึดติดกับโครงสร้างแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก็บความสวยงาม แล้วก็เก็บความเรียบร้อยกันน้ำรั่วด้วย
เมทัลชีทอ่ะมันไม่ใช่แบบอยากจะทำลายอะไรก็ทำได้ มันจะมีบล็อกของโรงงานอยู่แสงไทยเมทัลชีททำได้เกือบทุกแบบแล้วมั้งครับ
เกือบทุกแบบแล้วครับ
ในประเทศไทยนี้คุณอยากได้แบบไหนคุณปรึกษาแสงไทยเมทัลชีทได้เลย
เป็นตัวดัดโค้ง
อ๋อครับ
เราจะมีเครื่องปั๊มโค้งต่างหากครับจากที่ขึ้นลอนเป็นแผ่นตรงมาแล้วตัวนี้เพื่อตอบสนองเกี่ยวกับลูกค้าที่ต้องการหลังคาที่เป็นโค้ง
ดีไซน์มาเลยว่าแบบเฮ้ยอยากจะแบบให้มีการโค้งหน่อยไม่มีรอยต่อหรือไหลไปตามโครงสร้างอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับผม
อย่างต่อมาเมื่อกี้เห็นตัวโชว์ไปแล้ว
ครับผม
อันนี้คือตัวจริง
ตัวจริง
ตัวจริงคือแผ่นก็ยาวมาเลยอันนี้คือหลังคาไหม
ใช่ครับเรากำหนดการวัดมาพอเช็คค่าระยะรัศมีของมันเรียบร้อยแล้วก็คือมาปั๊มขึ้นรูปตามโครงสร้างของลูกค้าที่กำหนดไว้
ซึ่งเป็นการปั๊มแบบนี้ก็เป็นการปั๊มแบบไม่มีรอยต่อเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องมากลัวว่าเฮ้ยมีการทับเกิดขึ้นสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับ PU ไหม
เกี่ยวกับ PU
ไปครับแต่ก่อนไปดูผมดูอันนี้ก่อนได้ไหม
ได้ครับชื่อเรียกก็คือสกายไลท์ก็
แต่วัสดุเขาเป็นอะไรพี่
เป็นไฟเบอร์กลาสเราให้โมทำลอนไป
โอเค
ก็คือเป็นรูปแบบตามลอนนั้นๆได้เลย
ครับผมไม่ว่าหลังคาเมทัลชีทคุณจะเป็นแบบไหนก็สามารถเอาหลังคาสกายไลท์เนี่ยไปลงมาก็จะไม่มีรอยต่อนั่นแหละและสิ่งที่ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาชมกันในวันนี้ก็คือว่าเจ้าตัวหลังคาเมทัลชีทเครื่องที่อยู่ด้านหลังเรานะครับเป็นเครื่องที่ยาวรองรับมาประมาณ 20 เมตรได้เหมือนกัน
เป็นตัวเครื่องที่ใช้ผลิตแผ่นหลังคา 25750 PU
เป็น PU โฟม
ซึ่งเราหนาได้ถึง 2 นิ้ว
ช่วยป้องกันความร้อนช่วยเป็นฉนวนกันเสียงให้กับบ้านได้นั่นแหละ PU โฟมเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นน้ำยา
ใช่ครับผมม้วน ก็จะมีน้ำยามีการ mix โดยเฉพาะ
อันนี้แหละคือหัวใจในขั้นตอนการผลิต
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมครับมันจะยึดติดกับตัวแผ่นเมทัลชีทได้อย่างเหนียวแน่นมากขึ้น PU โฟมเนี่ยมันคือในแง่ของการใช้งานล่ะมันยุบตัวไหม
อ่าฮะ ครับ ตัว PU เนี่ยจะไม่ยุบตัวพอหลังจากที่มันเซตตัวแล้วก็คือมันก็จะคงที่
PU ก็เป็นเกรดที่ผมยอมรับได้ในเรื่องการกันความร้อนและอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับมีอีกลอนนึงเมื่อกี้ที่พี่เคแนะนำมาเป็นลอนที่น่าสนใจนะครับ
ครับ อือฮึ
code name เขาอันนี้คืออะไรนะพี่
ก็คือ ST
ครับ
25620
โอเคแต่ถ้าเราเรียกกันแบบไปสั่งไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าหาลอนแบบนี้เรียกว่าลอนลูกฟูกได้ไหม
ครับ รอลูกฟูกได้ครับได้ครับ
นะครับลอนแบบนี้ดูผิวเผินมันสวยดีแต่ไม่ได้เหมาะจะไปทำหลังคา
ใช่ครับส่วนใหญ่จะทำผนังและฝ้า
ลอนค่อนข้างดีแข็งแรงแล้วก็ทนทานก็เป็นอีกลอนที่น่าสนใจก็ได้ไอเดียนะครับวันนี้ว่าพามาเจาะลึกเกี่ยวกับโรงงานด้วยนะว่าวันนี้คือแสงไทยเมทัลชีทเนี่ยมีการผลิตที่น่าเชื่อถือเลยมาเรื่องหลังคาเรื่องเมทัลชีทมาปรึกษาแสงไทยเลย
ครับ ครับผม ครับยินดีให้คำแนะนำครับ
จบแน่นอน สำหรับส่วนของโรงงานวันนี้น่าจะได้ไอเดียกันนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันเย็นๆต่อดีกว่านะครับไปกันครับ
ครับผม ได้ครับผมครับครับ
มาคุยกันต่อดีกว่ากับว่าหัวหน้าฝ่ายเทคนิคของผมคนส่วนใหญ่อะที่จะเลือกมาใช้เมทัลชีทอะมักจะเกิดความกลัวการกันเสียงกันความร้อนเนี่ยมันได้แค่ไหนครับพี่ครับ
ทางแสงไทยเนี่ยจะนำตัวฉนวนเนี่ย
อืม
เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องซับเสียงแล้วก็สะท้อนความร้อนเพิ่มมากขึ้นครับผม
ครับ ครับก็คือตัว PU นี่แหละ
ตัว PU ตัว PE ซับเสียงลงมาได้ประมาณ 10-20% จากเดิม
ถ้าสมมติว่าคุณอยากจะให้คุณสมบัติมันดีขึ้นก็เพิ่มตัว PU ให้มันหนาเข้าไป
ใช่ครับ
คือมีอีกเรื่องหนึ่งที่ห่วงบางทีผมเห็นการใช้เมทัลชีทบางทีก็เห็นมีสนิมบางทีก็เห็นไม่มีมันเกิดจากอะไรครับ
หนึ่งก็สภาพแวดล้อม
ภูมิอากาศแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับสองเนี่ยขั้นตอนของการติดตั้งการตัดแผ่นการเจาะแผ่นการทำความสะอาด
มันมี รายละเอียดอยู่ในนั้นนะครับบางทีเราก็ไปหา
ใช่ครับใช่ครับ
reference จาก Pinterest จากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ทางเทคนิคว่าติดตั้งยังไง
อือฮึ
ผมจะต้องทำไง
ทางเราจะมีทีมงานเป็นผู้ชำนาญการเนี่ยครับ
ครับ
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกรูปลอนเกี่ยวกับการติดตั้งมีการทำ detail ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า
ก็ส่งทีมงานไปป่ะครับ
ใช่ครับเป็นทีมเจ้าหน้าที่วัดงาน
ครับ
แล้วก็ให้คำปรึกษาเบื้องต้น
เสียตังค์ไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมครับ
แต่ผมไม่มีช่างด้วยอย่างเงี้ยผมสามารถจบที่พี่เลยได้ไหม
มีบริการตั้งแต่ช่วยดีไซน์ถึงมีทีมช่างผู้ชำนาญการ
หลังจากที่ติดตั้งเสร็จหมดแล้วครับบริการหลังการขายเรามีอะไรบ้างครับพี่
เราจะออกเป็นใบรับประกันให้โดยมีระยะเวลาการรับประกันส่วนใหญ่เนี่ยคือ1ปีโดยในระยะเวลา1ปีเนี่ยถ้าเกิดการรั่วซึมเนี่ยทางบริษัทแสงไทยจะส่งช่างเข้าตรวจสอบและก็แก้ไขโดยเร่งด่วนที่สุดเรามีสาขาถึง17 สาขาที่ว่าไว้คอยให้บริการครับ
ครับ ครับ เราก็ไปปรึกษาไปนั่งคุยอย่างนี้เลยเขาก็จะมีช่างเทคนิคในตามสาขาต่างๆคอย consult คอยให้รายละเอียดในการที่จะทำให้
ครับผม
Reference แบบที่คุณอยากจะได้เนี่ยมันสามารถสร้างจริงขึ้นมาได้
ครับ
ก็ลองไปคุยกับแสงไทยดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เคมากครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมเนาะผมว่าวันนี้เป็นการเจาะลึกเมทัลชีทเองเขาก็ไม่หยุดนิ่งเขาก็มีตัวเสริมตัวนวัตกรรมมีสีสันลวดลายให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ปัจจุบันนี้มันถูกแก้ไขหลาย ๆ อย่างมาหมดแล้ว แถมยังเพิ่มนวัตกรรมในการไปทำในเรื่องของการออกแบบตกแต่งอะไรได้ ไม่จำกัด design inspiration ด้วย
ฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยที่อุตส่าห์ให้เรามาเยี่ยมชมโรงงานให้ไอเดียให้ความรู้กันนะครับก็คือแสงไทยเมทัลชีทมีประสบการณ์ยาวนานมากว่า
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
10 ปี จนได้ชื่อว่าเป็นตัวจริงด้านเมทัลชีทขนาดนี้เราก็จะมีลิงก์ต่างๆ
อืม อือหือ
เว็บไซต์เขาไลน์เขา
อ่า
Facebook เขาต่างๆเนี่ย
ติดต่อไปได้เลยนะครับ
ไปติดต่อได้เลยแสงไทยเมทัลชีททำให้เรารู้สึกอุ่นใจทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นในการใช้งานเมทัลชีทครับฝากกด
อืม
Subscribe กดติดตามกันไว้ให้เหนียวแน่นมากขึ้น
อ่า ครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับ
ใช่ครับลาไปก่อน
โรงงานที่เราซื้อไว้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย คนงานเขาหายไปไหนหมดเนี่ยอ๋อ
เดี๋ยวพักเที่ยงพักเที่ยง
พักเที่ยงบาดทะยักกินไหม
ไม่กิน
<laughs> ไม่กิน
ถ้าไม่เอาด้านสั่นเข้ามาโดน